ไปถึงขนาดนั้นเลยนะ ผมถึงว่าพวกนี้นะครับ มันต้องย้อนอดีตครับ พวกมันถึงจะหนาวไงครับนะ ถ้าไม่ย้อนอดีตมันก็ตีกินไปเรื่อยสิครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่รู้ครับ ไปเชื่อมันหมดครับนะ มันผิดตรงไหนล่ะครับ ผมถามหน่อย คดีหลังนะครับ ยัดคดีครับนะ มีการยัดคดีหลังรัฐประหารครับ ช่องลุงแดงสามวาอยู่ ให้รู้ครับประวัติศาสตร์มันเป็นยังไง ไม่ใช่จะมาเดินตามตูดนะครับ <laughs> ไอ้ลิ้มครับนะ ผมว่าผมถึงถามเลยว่ามันได้อะไรจากคนพวกนี้ครับ ถ้าเดินตามตูดถ้ามันจุดติดล้มได้ครับท่านผู้ชม ต่อไปการเลือกตั้งของพวกเราต้องไปถามพ่อลิ้มนะครับ ว่าจะให้เลือกนักการเมืองแบบไหนพรรคการเมืองพรรคไหนต้องไปถามมันนะ เพราะว่ามันเป็นมาเฟียใหญ่คุมทั้งหมดเลยครับนะจารุวรรณเงินไปไหน เงินท่านทักษิณน่ะ 46,000 ล้านน่ะมึงเอาไปแบ่งกันเท่าไหร่แล้วเงินอยู่ที่ไหนมึงแจงหน่อยสิครับมึงต้องชี้แจงประชาชนไม่รู้เลยว่าเงินตรงนั้นไปไหนอยู่กับสนธิเท่าไหร่นะครับไอ้ลิ้มเท่าไหร่มึงบอกมาเลยล้มรัฐบาลทักษิณนะครับนะหาอะไรผิดไม่ได้ครับหาอะไรผิดไม่ได้กับพันตำรวจโทดร.ทักษิณผมถึงอยากจะโยงมาว่าคดีของทักษิณเนี่ยครับ <laughs> คนไทยยอมรับได้เลยครับล้มอำนาจแล้วมาตั้งคตส.ครับนะไอ้บางสนธิไอ้นี่ก็เนรคุณนะท่านทักษิณตั้งมากับมือนะประวิตรประยุทธ์เดละครับได้ดีได้ดีเพราะทักษิณทั้งนั้นนะครับแต่พวกนี้เนรคุณครับมันถึงบ้านป่าแตกทุกวันก็เพราะตรงนี้มันทำลายตลอดครับนะผมถึงบอกว่าท่านไม่ผิดครับยึดอำนาจแล้วมาทำอะไรครับมาตั้งคตส.ครับ <laughs> ตั้งคตส.ศาลเตี้ยไงครับศาลเตี้ยมาสืบสวนสอบสวนความเสียหายของรัฐครับไอ้แก้วสันอย่างนี้มันไว้เหรอครับมันไว้ทักษิณเหรอไอ้แก้วสันผมถามหน่อยไอ้แก้วสันไอ้นามแย้มยิ้มไอ้ศักดิ์กอแสงเรืองอย่างนี้ครับบรรเจิดสิงห์เนติอย่างนี้ครับนะคุณหญิงจารุวรรณคุณหญิงเป็ดหญิงมันไว้หน้าเลยครับมันไว้หน้าทักษิณได้เลยครับมันศัตรูทางการเมืองทางนั้นครับท่านผู้ชมจตุพร <laughs> สนธยานมึงว่าไงงานนี้กูเจาะไปเรื่อยครับเจาะยางพวกมึงนะ แล้วจตุพรมึงว่าไงมึงยอมรับหรือศาลเตี้ยแบบนี้ครับ ที่มึงชั้น14ชั้น14นะครับ ไอ้ลิมมึงยอมรับเหลือศาลเตี้ยแบบนี้ลูกกระจอกมึงทั้งนั้นเลยมาสอบสวนทักษิณครับ สอบนะครับ สอบเพื่อให้ผิดอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ให้ผิดอย่างเดียว นะครับแล้วยึดทรัพย์ 46,000 ล้านครับ ยึดทรัพย์พันตำรวจโทดร.ทักษิณครับดูสิครับ เพื่อให้มันสมเหตุสมผลว่าทักษิณโกงครับไม่รู้ว่าโกงอะไรครับ นะครับ ถ้าโกงนะครับมันก็ต้องติดคุกเหมือนไอ้ลิมโกงเงินธนาคาร 1,078 ล้านไปแล้วครับ นะกรุงไทยตอนนี้นะครับยังไม่ได้นะเงินเนี่ยที่ไอ้สนธิโกงไปครับเห็นหรือยังครับ นะ มันอย่างนี้ถือว่านะครับ ถือว่าท่านผิดเหรอครับผมถามสังคมนะ ผมนี่แหละครับคนหนึ่งไม่เชื่อว่าท่านผิด นะสอบสวนครับ ศาลก็ศาลแผนกฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางก็พวกมันตั้งอีก นะครับ ไม่ใช่ศาลปกตินะครับมาตัดสิน นะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ มันน่าเชื่อถือตรงไหนล่ะครับคนของมันครับ <laughs> ก็เหมือนศาลรัฐธรรมนูญทุกวันมันน่าเชื่อถือตรงไหนล่ะครับ นะ อยู่กับประยุทธ์มา8 ปีครับศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยทำอะไรกับประยุทธ์เลยครับรัฐบาลประยุทธ์ เห็นหรือยัง ผมถึงบอกว่าท่านทักษิณไม่ผิดมาตั้งแต่ต้นครับ นะ มาสอบสวนสอบเพื่อให้ผิดอย่างเดียวครับโอนหุ้นให้ลูกนะครับ มันก็บอกว่า ซุกหุ้น <laughs> ผมถามคนไทยหน่อยครับว่า ทรัพย์สินของเราเราจะโอนให้ใครครับจะโอนให้ไอ้เทพเทือกเหรอครับ หรือจะโอนให้ลิ้มครับ มันถึงจะไม่ซุกหุ้นครับท่านผู้ชม นะ จะโอนให้ใคร จะโอนให้ไอ้ยุนจะโอนให้ไอ้เจิมศักดิ์อย่างนั้นเลยครับ นะหรือว่าจะโอนให้สนธยานชื่นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> สมบัติของเราเราก็บ้าสิครับจะไปโอนให้คนพวกนั้นครับก็ต้องโอนให้ลูกครับ มันก็บอกว่าซุกหุ้นครับ นะเห็นหรือยังครับ ขายหุ้นในเทมาเสกมันก็บอกว่าขายความมั่นคงของชาติดูสิครับ ไปถึงขนาดนั้นเลยนะ ผมถึงว่าพวกนี้นะครับมันต้อง ย้อนอดีตครับ พวกมันถึงจะหนาวไงครับนะถ้าไม่ย้อนอดีตมันก็ตีกินไปเรื่อยสิครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่รู้ครับ ไปเชื่อมันหมดครับ นะ มันผิดตรงไหนล่ะครับผมถามหน่อยคดีหลังนะครับยัดคดีครับ นะมีการยัดคดีหลังรัฐประหารครับเอาผมถามหน่อยว่า ท่านทักษิณขนาดนั้นถึงจะผิดครับขบวนการยุติธรรมปกติก็ยังมีอยู่ครับทำไมไม่ใช้ล่ะครับ นะทำไมไม่ใช้ นะทำไมไม่ใช้ขบวนการยุติธรรมปกตินั่นผมถึงจะยอมรับครับ แต่นี้คุณล้มอำนาจท่านแล้วแล้วคุณมายัดคดีครับ ใส่ร้ายยัดคดี นะครับ ถ้าท่านทำผิดจริงครับท่านไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้หรอกครับ ตั้ง 17-18 ปีครับเขาส่งมาแล้วเพราะว่ามันไม่จริงไงครับมันเป็นเรื่อง ใส่ร้ายทำลายล้างทางการเมืองครับ ผมอยากให้ลูกหลานที่ชมช่องลุงแดงสามวาอยู่ให้รู้ครับประวัติศาสตร์มันเป็นยังไง ไม่ใช่จะมาเดินตามตูดนะครับ <laughs> ไอ้ลิ้มครับนะ ผมว่าผมถึงถามนะว่ามันได้อะไรจากคนพวกนี้ครับ ถ้าเดินตามตูดถ้ามันจุดติดล้มได้ครับท่านผู้ชม ต่อไปการเลือกตั้งของพวกเราต้องไปถามพ่อลิ้มนะครับว่าจะให้เลือก นักการเมืองแบบไหนพรรคการเมืองพรรคไหนต้องไปถามมันนะเพราะว่ามันเป็นมาเฟียใหญ่คุมทั้งหมดไงครับ นะคุมทั้งหมด อยู่ในนั้นอยู่กับไอ้ลิ้มเราจะเอาอย่างนั้นเลยครับประเทศเรา คน71 ล้านเนี่ยครับเอากับมันอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าไม่มาตอบโต้ถ้าไม่มานะครับเล่นงานกับพวกมันนะครับ นะจะเอาแบบนั้นเหรอครับ ถ้ามันล้มสำเร็จโอ้โหครับมันอัปเดตขึ้นเนี่ยโอ้โห กองทัพต้องยอมมันครับขบวนการที่ทำต้องยอมมันบริหารตุลาการมันหมดคุมครับ เป็นมาเฟียเลยนะครับ นะถ้าไปอัปเดตได้ขนาดนั้นผมถึง บอกพี่น้องประชาชนว่าท่านทักษิณน่ะมันจะผิดได้ยังไงครับ นะเพราะว่าฝ่ายการเมืองฝ่ายลูกกระจอกไอ้ลิ้มทั้งนั้นเลยไอ้แก้วสันเนี่ย ผมถึงถามว่าไอ้แก้วสันเงินหมดเงินน่ะ46,000 ล้านของท่านทักษิณเนี่ยมึงเอาไปไว้ไหน <laughs> กูก็ทวงเป็นเหมือนกันนะเว้ย นะไอ้แก้วสันมึงเอาไปไว้ไหนเงิน46,000 ล้านเนี่ย นะครับแจ้งหน่อยสิครับเงินไปไหนพวกมึงเงียบไปเลยนะ นั่นถือว่าเป็นการปล้นเงินนะครับปล้นเงินพันตำรวจโทดร.ทักษิณครับ องค์กรเถื่อนตัวนี้ครับมึงต้องมาชี้แจงนะไอ้แก้วสันไอ้นามแย้มยิ้มไอ้ศักดิ์กอแสงเรือง ศัตรูตัวสกาดครับกับพันตำรวจโทดร.ทักษิณไอ้พวกนี้ นะ จารุวรรณ เงินไปไหน เงินท่านทักษิณน่ะ 46,000 ล้านน่ะ มึงเอาไปแบ่งกันเท่าไหร่ แล้วเงินอยู่ที่ไหนมึงแจงหน่อยสิครับ มึงต้องชี้แจงประชาชนไม่รู้เลยว่าเงินตรงนั้นไปไหน อยู่กับสนธิเท่าไหร่นะครับ ไอ้ลิมเท่าไหร่ มึงบอกมาเลย ล้มรัฐบาลทักษิณนะครับ นะหาอะไรผิดไม่ได้ครับ หาอะไรผิดไม่ได้กับพันตำรวจโทดร.ทักษิณ ผมถึงอยากจะโยงมาว่าคดีของทักษิณเนี่ยครับ <laughs> คนไทยยอมรับได้เลยครับ ล้มอำนาจแล้วมาตั้งคตส.ครับ นะไอ้บางสนธิไอ้นี่ก็เนรคุณนะท่านทักษิณตั้งมากับมือนะประวิตรประยุทธ์เดละครับได้ดีได้ดีเพราะทักษิณทั้งนั้นนะครับแต่พวกนี้เนรคุณครับ มันถึงบ้านป่าแตกทุกวันก็เพราะตรงนี้มันทำลายตลอดครับ นะ ไอ้เตี้ยเนี่ยมันไปเป็นไหมครับทุกวันเนี่ยนะเห็นหรือยังเพราะว่ามันทำลาย นะครับอำนาจนะครับของประชาชนสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนครับ นะทุกวันมันก็ไปไม่เป็นเลยครับ เพราะว่าประชาชนรู้เช่นเห็นชาติครับ เอาดูครับสนามบินสุวรรณภูมิครับสนามบินหนองงูเห่าดูสิครับ สร้างมาตั้งแต่ปี 2503 นะ 2503 วางศิลาฤกษ์ครับ พี่น้อง ลูกๆหลานๆนะครับที่เกิดไม่ทัน นะ ลุงหนวดจะพูดให้ฟังครับว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไงทำไมถึงสร้างไม่เสร็จ ไม่เสร็จเพราะอะไรครับ นะไม่เสร็จก็เพราะว่านะครับ พรรคการเมืองบางพรรคนะครับ กลุ่มการเมืองบางกลุ่มครับเอาประโยชน์ครับ จากการไม่สร้างนะครับจากการไม่สร้างนะมันเอาประโยชน์จากการไม่สร้างสนามบินสุวรรณภูมิครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสิงคโปร์เขาเนี่ยครับเขามีสนามบินเขามีฮับเป็นฮับเอเชียครับ <laughs> เครื่องบินนะครับจัมโบ้มาก็มาลงบ้านเขาครับแล้วมากระจาย นะครับมาประเทศไทยอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าดอนเมืองรองรับไม่ได้นะครับสนามบินนะครับเครื่องบินจัมโบ้ใหญ่ๆครับ747อย่างนี้ครับ นะรองรับไม่ได้ ลงไม่ได้ ต้องไปลงที่นู่นครับสนามบิน ประเทศสิงคโปร์ครับเห็นได้ยังครับ คือเขาเอาโดยที่เขาไม่สร้างครับ เอายังไงครับ จะเลือกตั้งครั้งไหนนะครับจะมีการเลือกตั้งปั๊บเนี่ยเหมือนกับปี47ครับ มันสั่งถมทรายแล้วครับ <laughs> มันสั่งถมทรายครับ นะต้องไปถามไอ้เทพเทือกครับมันรู้ดีครับ ต้องไปถามไอ้ชวนครับมันรู้เรื่องนี้ถามบรรหาร <laughs> ถามชวลิตครับ นะเห็นหรือยังครับผมทำไมจะไม่รู้นะครับธาตุแท้ของคนพวกนี้ครับ ถมทรายครับ ถมทรายปั๊บนะครับเงินมาทันทีครับ มันมายังไงล่ะคุณแดง สิงคโปร์ครับหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์มาเลยครับมึงอย่าสร้างมึงอย่าสร้าง ถ้ามึงสร้างแล้ว ประเทศกูก็ชิบหายดิสิงคโปร์ประเทศเล็กๆครับ เขาก็หากินจากนะครับ นะ หากินจากเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงนะครับท่านผู้ชม นะ มันเสียผลประโยชน์ประเทศเขาครับก็เอาเงินมาฟาดหัวครับนักการเมืองรุ่นเก่าๆครับพี่ยักษ์มันก็ไม่สร้างครับ <laughs> นะมันหากินกับการไม่สร้างสนามบินไงครับ นะ เห็นหรือยัง พอดีพันตำรวจโทด็อกเตอร์เข้ามาทักษิณเข้ามาครับกูไม่เอากูไม่เอากูจะสร้างอย่างเดียวเห็นไหมครับ สร้างอย่างเดียวครับมันก็สำเร็จไงครับ ท่านทักษิณเข้ามาปี44ครับ ทำไมสนามบิน นะครับ มันเสร็จแล้วครับ นะ แล้ว ไอ้เทพเทือกก็ประมูลดักหน้าเลยนะครับขนาดนั้นนะครับประมูล นะครับ ประมูล 40,000 กว่าครับ 40,000 ล้าน นะครับ 40,000 กว่าล้าน นะ 40,000 กว่าล้านครับ เห็นหรือยังครับ แต่ท่านแต่ก็สร้างไม่สำเร็จครับ นะท่านทักษิณเข้ามานะครับ มาประมูลใหม่ครับ นะ มาล้มของสุเทพเทือกมาประมูลใหม่ครับ นะ 40,000 กว่าล้านเนี่ยครับท่านผู้ชม 40,000 กว่าล้านนี่ต้องนะครับ รองรับผู้โดยสารแค่นะครับ35 ล้านคนนะครับ นะ ที่ไอ้เทพเทือกมัน นะครับ มันประมูลครับท่านผู้ชม นะ แต่ท่านทักษิณเข้ามาครับท่านประมูลใหม่ครับ <laughs> ปรากฏว่าประเทศชาติได้ตังทอนครับ นะได้ตังทอนเยอะครับท่านผู้ชม เห็นหรือยังครับ นะ ประเทศชาติได้ตังทอนเยอะครับจาก 40,000 ล้านเหลืออยู่นะครับ นะ 30,000 กว่าล้านครับ นะทำได้ครับท่านผู้ชมเห็นหรือยังประเทศชาติได้ตังทอนเท่าไหร่ นี่คือนะครับ การเมืองมันพลิกตรงนี้ครับท่านผู้ชม เขาก็เลยทำลายครับท่านผู้ชม นะ ถูกกว่าครับ แต่นะครับรองรับผู้โดยสารได้เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม 45 ล้านครับ <laughs> แต่เทียบเทือกทำเล็กกว่านะครับ แต่แพงกว่า ท่านทักษิณมาทำนี่แหละครับ คนพวกนี้คือเขาไม่ไว้ทักษิณเนี่ยครับ มาทุบหม้อข้าวเขาทำมาหากินบนตังทอนนะครับ ของเขาอยู่ไม่ได้ครับ ประเทศนี้ คนที่ทำเพื่อประชาชนเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับ ทำเพื่อประหยัดงบประมาณของประชาชนอยู่ไม่ได้ เหมือนกับพันตำรวจโทดรทักษิณทุกวันนี้ครับ